เมื่อมองท้องฟ้า และหวังวันที่ดี ความทรงจำที่ผ่านมาจบลงแล้วให้ผ่านไปวันนี้เป็นวันใหม่นะ เมื่อแดดส่องลงมา แม้มีเมฆฝน จะเกิดรุมทอเป็นสายดับสลายความมืดมนสดใสในตา ถึงเวลา ฉันเข้าใจ ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีทางให้ทุกทุกอย่าง ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ให้ความเจ็บช้ำมันตอกย้ำว่าธรรมดา สิ่งที่รู้เมื่ออยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและทุกข์นั้นเบาบางฟ้าสว่างเมื่อถึงเวลา
ครูคนไหนโหดที่สุดคะ
เพราะว่าไม่ส่งการบ้าน
แล้วเวลาที่แบบแกเข้ามาสอบปุ๊บแกจะทำแบบหน้านิ่งทำหน้าเดียวใส่
ทำหน้าเดียวตลอด
เขาโหดแบบ ซึ่งหน้าเลยครับพูดอะไรก็แบบ ออกมาจากใจแกเลย
ใครวะ ครู เขาเป็นคนตรงต่อเวลาครับ ก็เลยคิดว่าโหดที่สุด
ครู ชอบ ตรวจผมตรวจชอบแบบคอยไล่โกนหนวดใครตีแบบใครไม่ติดกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ
โจ้ครับ
โหดด้วยประเภทที่ประมาณว่าเรื่องการสอนการเรียนพวกกฎระเบียบพวกนี้จะแบบจ้ำจี้จ้ำไชมากพวกพี่ก็เลยกลัวกันแต่ว่าเป็นการโหดที่ดีไม่ได้แบบในเรื่องเลวร้ายอะไร
แทบทุกคนครับหลายๆคนเลยที่โหดที่ว่าโหดนี่คือสั่งงานโหดนะครับโหดมากโหดสุดๆถ้าเกิดไม่สตรองนี่อยู่ไม่ได้นะครับโรงเรียนแห่งนี้
ใครพูดเนี่ย เล่นเนี่ย มึงเดินเข้าไปหากล้องก่อนปั๊บปึ๊บแล้วก็พูด
เป็นความรู้สึกที่ พวกพี่บอกไม่ได้เหลือเกิน แต่ความรู้สึกที่ อยากจบแต่ไม่อยากจาก ฟังมันอธิบายไม่ได้นะน้อง ครับ
จะบอกว่ารักครูทุกคนครับ ถึงจะดื้อจะมึนจะ รักครูครับ
น่ากลัว
ทำไมอ่ะ
ก็ แกดูจริงจังน่ากลัวโหดๆอะไรอย่างเงี้ย
จะจบแล้วรู้สึกยังไงคะ
พี่แจน
ก็ ใจหายค่ะ คืออยู่มาตั้ง6 ปีอะไรอย่างเงี้ย แบบแป๊บเดียวเองอ่ะ
ตื้นตันใจครับแบบอยู่เรียนแป๊บเดียวเองครับจะจบแล้ว
รู้สึกดีครับ ดีใจครับ
ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าก็อยู่เรียนนี้มา6 ปีแล้วอะค่ะ อยากจบนะแต่ยังไม่อยากจากจากเพื่อนเลยค่ะ
เพราะผูกพันมากก็รู้จักกันมาตั้ง นาน เรียนที่นี่ตั้งแต่ม.1 พอจะจากไปจริงๆก็
ใจหาย
เหมือนกัน
เหมือนโรงเรียนหนองไผ่เป็นบ้านหลังหนึ่งของตัวเองอะค่ะ
คิดเหมือนเพื่อนสองคนค่ะ มันก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่ง ทั้งวันหนูคิดว่าส่วนใหญ่เราใช้อยู่กับโรงเรียนนี้ แล้วก็เข้ามาก็รู้สึกภูมิใจ เพราะมันเป็นโรงเรียนของอำเภอแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง หนูก็แบบภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ
รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้จบก็แต่อีกความรู้สึกหนึ่งคือ ก็ยังไม่อยากจบเท่าไหร่นะก็ยังคิดถึงโรงเรียนนี้อยู่
ผูกพันในหลายเรื่อง ทั้งเพื่อนครูแล้วก็สถานที่ผูกพันทุกอย่าง
ตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ใน รั้วไผ่ทองแห่งนี้นะคะ ก็ที่นี่มีแต่ความอบอุ่นความรักใคร่ของพี่ๆน้องๆชาวชมพูฟ้าค่ะ ก็รู้สึกผูกพันเพราะว่านับได้ว่าที่นี่คือครอบครัวจริงๆเลย แล้วก็โรงเรียนแห่งนี้ให้อะไรหลาย ๆ อย่างมากมาย ทั้งโอกาสแล้วก็ไม่ได้สอนแค่วิชาการ แต่ก็ยังสอนทักษะชีวิตด้วย
รู้สึกใจหายเหมือนกันครับ ที่คำว่ารุ่นพี่นั้นจะสิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปก็จะเหลือแค่ภาพความทรงจำที่ดีครับ ที่ยังอยู่กับพี่ตลอดไป พี่ก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนหนองไผ่มากครับ ที่ทำให้พี่ได้รู้จักความรักความผูกพันครับ สอนให้พี่ได้รู้จักสิ่งที่ดีงามต่างๆ มากมายนะครับ ที่ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่จะพร้อมเผชิญโลกกว้างแล้วครับ ขอบคุณคณะครูทุกท่านนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ที่ทำให้มีวันนี้แล้วก็ทำให้ มาถึงณจุดนี้ได้ขอบคุณจริงๆครับ
ความประทับใจสำหรับเด็ก รุ่นนี้นะครับ ก็ประทับใจที่ว่า เด็กให้ความสำคัญกับการเรียนดีมากครับ ถึงแม้บางทีอาจจะไม่เข้าใจ แต่เวลาถามก็ถามบอกว่านักเรียนเข้าใจไหมทำได้ไหมบอกว่าเข้าใจ แต่เวลาสอบก็ทำไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็ อย่างน้อยๆนะครับ ในการเรียนนั้นถ้าเด็กมีความสุขนะครับ ครูก็มีความสุขไปด้วยนะครับ และความสุขของครูทุกๆคนนะครับ ขอบอกไว้ว่าความสุขของครู นะครับ ทุกคนนะครับ หวังอย่างเดียวก็คือ หวังว่าเด็กนักเรียนจะมีอนาคตที่ดีเป็นคนดีของ ทุกๆอย่างของสังคมของชาติบ้านเมืองในอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับนักเรียนชั้นม.3 และม.6 ที่จะจบในปีการศึกษานี้นะครับ ครูก็อยากจะฝากเรื่องความมีระเบียบวินัย และก็ความรับผิดชอบต่อตนเอง ซึ่งสองประการนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง เป็นตัวส่งเสริมที่จะให้นักเรียนเติบโตไปในภายภาคหน้าอย่างสมบูรณ์
ค่ะ แล้วจะพูดถึงวีรกรรมของเด็กนี่มีอะไรบ้างไหมคะ
ในส่วนของครูเองสอนทำการสอนชั้นม.6 ในปีการศึกษานี้นักเรียนม.6 ส่วนมาก90%มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความมีระเบียบวินัยดีอยู่แล้ว จะสังเกตเห็นว่าหลายๆคนนั้นสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่ง เพราะนั้นจึงอยากจะฝากว่า คุณความดีอันนี้ขอให้ติดตัวนักเรียนต่อไป และก็คุณความดีอันนี้ จะเป็นผลส่งให้นักเรียนประสบผลสำเร็จ และก็มีความเจริญก้าวหน้าทั้งในด้านการเรียนแล้วก็ในด้านการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป สวัสดีครับ
ม.3 เนี่ยในกลุ่มของลูกเสือนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ปีนี้ม.3 เนี่ยนะก็ได้สร้างผลงานไว้เป็นที่น่าประทับใจในช่วงค่ายพักแรมนะคะ คิดว่าทุกคนหรือครูทุกคนก็อาจจะประทับใจเหมือนครูนะว่าม.3 ปีนี้ทำผลงานได้ดี แล้วก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะนี่ก็คือความประทับใจสำหรับม.3 นะขอบใจทุกคนด้วย ส่วนม.6 เนี่ยก็มีดีหลาย ๆ เรื่องนะคะ ซึ่งจะพูดไปก็คือเขาอาจจะสะสมมาตั้งแต่เขาอยู่ม.4 ม.5 นั่นก็เป็นความดีงามที่เขา ผ่านการขัดเกลาจากคุณครูมานะคะ ถ้าเป็นความประทับใจจริง ๆ ก็คือครูอยากพูดถึงประเด็นนี้ซึ่งเห็นมากขึ้นทุกวันก็คือ พวกเราเนี่ยใช้ในสิ่งที่เรียนในห้องเรียนมาทำให้มันเกิดเป็น เขาเรียกว่า รูปธรรมมากขึ้น มาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ อย่างหนึ่งที่เห็นชัดเลยก็คือเรื่องของการ สร้างภาพยนตร์นะคะครูอยากใช้ว่าโรงเรียนเราเนี่ยใกล้จะเป็นโรงเรียนการแสดงเข้าไปทุกวันแล้วนะถ้าเราเดินไปทางไหนในโรงเรียนเราอาจจะเห็นว่า นักเรียนเนี่ยนะมีการแสดงมีการสร้างภาพยนตร์ก็คือเอาสิ่งที่เรียนในห้องเรียนมาใช้นะคะนะทั้งทุกวิชาค่ะเป็นทุกวิชาภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมหลายๆอย่างซึ่งมันอาจจะเป็นการบูรณาการกันนะคะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งดีงามแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะไปต่อยอดตรงนี้ได้
ยินดีกับนักเรียนที่จบ นะครับในปีการศึกษานี้นะครับม.3 และม.6 ใช่ไหมครับก็ขอให้ ตั้งอกตั้งใจนะครับในเรื่องการศึกษาให้มากๆม.3 ก็ไปเรียนต่ออาจจะเป็นทางสายสามัญหรือสายอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนม.6 ก็คงจะมองเป้าหมายไปที่อุดมศึกษาใช่ไหมครับ และก็ทางด้านสายอาชีพด้วยขอให้โชคดีทุกคนครับบ๊ายบาย
เราจะปั่นเพื่อนักเรียนกัน
<laughs>
เป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนให้คิดได้ตั้งแต่ม.ต้น ถ้าม.ต้นเราคิดได้ว่าเราอยากเป็นอะไรแล้วเราก็มุ่งมั่นที่เราจะประกอบอาชีพอะไรในตอนนั้นน่ะเราก็จะเดินทางได้ถูกทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นม.3 ที่กำลังจะจบการศึกษาจากที่นี้ไปถ้ามีความมุ่งมั่นที่ว่าอยากจะประกอบอาชีพอะไรก็ให้เลือกทางเดินให้ถูกต้องอย่าเดินทางผิดเพราะว่าคิดว่าการเรียนสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ย เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดอาจจะไม่ใช่เพราะว่าบางวิชาอาชีพที่เราไปเรียนแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่า ควรเลือกให้ได้สิ่งที่มันใช่มากที่สุดสำหรับการเลือกเรียนต่อนี่คือสิ่งที่ฝากไว้สำหรับม.6 เนี่ย พ้นจากอิสระของการที่โดนบีบบังคับให้อยู่ในกรอบระเบียบก็ขอให้ยึดกรอบระเบียบตรงนี้ไปเป็นชีวิตของตัวเองให้เป็นคนมีระเบียบวินัยในตนเองเพราะว่าไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะค่อนข้างให้อิสระเสรี ให้ใช้อิสระเสรีให้เกิดประโยชน์อย่าใช้อิสระเสรีไปในทางที่ผิดก็ฝากไว้แล้วก็มีโอกาสเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้ไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากแค่เพียงกลับมาบอกว่าวันนี้ผมสำเร็จแล้ววันนี้หนูสำเร็จแล้วนี่คือ ความมุ่งหมายหรือว่าจุดมุ่งหมายที่เรืออย่างพวกครูเนี่ย ได้นำ ผู้โดยสารมาส่งถึงเป้าหมายแล้วครับ
สิ่งที่อยากฝากก็คืออยากบอกให้ทุกคนใช้สติในการดำเนินชีวิต เพราะว่าปัจจุบันเนี้ย สิ่งที่เราเห็นก็คือจะเห็นว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมาแรงมาก เมื่อมันมาแรงมากเนี่ยมันก็มีทั้งข้อมูลจริงแล้วก็ข้อมูลไม่จริง เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนไม่มีสติแยกแยะ แล้วก็ เสพสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยไม่ได้วิเคราะห์ให้ดีซะก่อนเนี่ยมันก็จะมี ผลต่อชีวิต ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าไม่แยกแยะดีๆเนี่ยมันก็อาจจะมีผลทั้งชีวิตนะเพราะฉะนั้นคำหนึ่งที่อยากฝากไว้สำหรับ พี่ๆม.6 แล้วก็พี่ม.3 ที่กำลังจะจบนะคะ ว่าก็คือทำอะไรขอให้ใช้สติเป็นที่ตั้ง ในการดำเนินชีวิตค่ะ
ดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอ ฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไปตอนที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจจากวันนั้น ฉันยังรอเธออยู่เสมอ แม้มันจะนานที่ไม่ได้พบที่ไม่ได้พบ รอวันเวลาให้พ้นไปอยู่ตรงนี้ แม้เธอคนดีอยู่ที่ไหน เรื่องราวดีๆจะไม่ผ่านพ้นจะไม่ผ่านพ้นยังมีเธอเพียงคนเดียวทั้งหัวใจ
เยี่ยม
ฝากน้ำปลาขวดหนึ่งก็ได้
เอา
ฉันคิดว่าที่แต่งหญิงต่อหน้านักเรียนเนี่ย ก็เพราะว่าฉันสวย และก็ไม่มีใครที่แต่งได้สวยเท่าฉัน และก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากการให้ความรู้แก่เด็กๆแล้วเนี่ย การสร้างความสุขให้กับคนที่มองเห็นเนี่ย มันคือหน้าที่ของครู คลิปนี้ขอมอบให้กับน้องๆม.3 แล้วก็พี่ๆม.6 ทุกคนที่กำลังจะจบการศึกษาจากโรงเรียนหนองไผ่แห่งนี้ไป เพลงนี้เลือกมานานมาก แต่ก็ได้เพลงที่ถูกใจมากที่สุด อยากอยู่เงียบๆคนเดียวก็ดีนะเผื่อว่าอะไรต่างๆจะดีขึ้นมากกว่าเดิม พร้อมไหม ปะ อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหาไม่อยากจะมองมีหน้าใครๆ ไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากได้ยินอะไร จากเธอฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอยากอยู่เงียบๆคน เดียว ไปดีนะม.3 ม.6 บ๊ายบาย